หลังจากที่ลงมาจากไร่กังหันลมนะครับ ระหว่างทางก็ลงมาเจอ ส้มตำไก่ย่างลุงอู๊ด อันนี้เราก็สั่งเมนูมาเนี่ยก็แซ่บเนื้อ อันนี้ก็เป็นน้ำตกหมู อันนี้ก็เป็นไก่ย่าง
ปีกไก่ย่าง
ความเผ็ดก็เป็นระดับอนุบาลพริก2เม็ด
ระดับความเผ็ด
พริก2 เม็ด
เด็กอนุบาลนี่ส้มตำมาแล
โอเคตอนนี้มาแล้วส้มตำ
้ว
เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าครับ รสชาติเป็นยังไงไป
โอเค
หิวมากเลยตอนนี้
อันนี้ตำข้าวโพดมาเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ รสชาติอาหารอร่อยเนาะ
อร่อย
โอเคได้เขานะ
รีวิวนะครับหลังจากกินเสร็จแล้ว หมดเกลี้ยงทุกอย่าง เนื้อไม่เหลือเลย มีแต่น้ำ
ยกนิ้ว คืนนี้เราจะพักกันที่นี่ค่ะ นี่ โอเคเดี๋ยวไปเช็คอินกันก่อนเนาะ
เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูห้องพักกันว่า ห้องพักที่ KIRIRHOM Khaokho นะคะ คืนละประมาณ 3,000 กว่าบาทเนาะ ถ้าเราพักที่ KIRIRHOM แล้วก็ สามารถจะขึ้นไปจอดรถ ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรง ที่พัก KIRIRHOM จะมีคาเฟ่อยู่เนาะ
ขึ้นปุ๊บจะมีป้อมยามเลี้ยวซ้ายมือใช่ไหม
ใช่แล้ว
ทางชันมาก
โอ้โหทางชัน นี่ทางชันเอาเรื่อง อือหือ
อันนี้จะเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าห้องแต่งตัวห้องน้ำห้องอาบน้ำนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ
ครับ
Wi-Fi นะครับ ตู้เย็นนี่ทานฟรีนะครับ
ครับ
ขนมทุกอย่างทานฟรี ส่วน ห้องนี้นะครับ ก็จะเป็น ห้องอาบน้ำทะลุมาที่นี่ได้นะครับ อันนี้ปิดเปิดปล่อยน้ำนะครับทะลุมาที่นี่ได้ครับ มาลงอ่างนี่ก็ได้มีม่านรูดมาครับ
อืม
ถ้าเข้ามาในด้านนี้ครับจะเป็น ชักโครกนะครับ ห้องแต่งตัวนะครับ มีดโกนหนวดแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่น้ำตรงนี้ฟรีเลยนะ รองเท้าใส่ ในห้องนอกห้องตู้เซฟเสื้อคลุม
อืม
ครับ ไดร์เป่าผมครับอาหารเช้า7 โมงเช้าถึง10
7 โมง
โมงนะครับถ้าไม่ทัน5
10 โมง
นาที10 นาที รีบไลน์ไปบอก front เดี๋ยวรถจะวิ่งรีบมารับนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็บอกไว้ว่าให้รอก่อนเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวครัวเก็บหมดนะครับ
ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับพักผ่อนอย่างมีความสุขครับ
ค่ะ
ฝากรีวิวคนขับรถชื่อเสือหน่อยนะครับ
ได้ค่ะพี่เสือ
ครับโอเค
ว่าบริการดี
นะคะ
พี่เสือ
หรือเปล่านะครับ
<laughs> ครับ
แนะนำดีไหม
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วนะครับ
ค่ะแล้วเราก็ได้สั่งอาหารมากินเนาะ
ใช่ใช่
มาดูกันว่าวันนี้เราสั่งอะไรกันมากินบ้างนะคะนี่สลัด signature นะคะของที่นี่ แล้วก็ตามมาด้วยเมนู carb อย่างคาโบนาร่าค่ะ แล้วก็ มี rib pork นี่ชิ้นใหญ่ๆโตๆเลย
ชิ้นใหญ่มาก อืม
ค่ะเดี๋ยวมากินกันนะ ท่ามกลางบรรยากาศ สุด สดชื่นของสายฝน มีสายฝนปลายๆมาค่ะแต่ว่าไม่ได้หนักมากเราสามารถยังนั่งกินที่หน้าห้องของเราได้อยู่เนาะ โอเคไปกินกัน
The next day.
สวัสดีทุกคนเช้าวันที่3เมื่อคืนก็ นอนหลับสบายมากเลยนะครับที่นี่ นี่ตอนนี้ก็7 โมงแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนเช้ากันเนาะดูดิจะมีหมอกไหม ไปดูกันดีกว่า หมอกไม่มีครับ จะมีเมฆฝนครึ้มๆ วิวสวยมากที่นี่ นู่นตรงนู้นหมอกอยู่นู่นครับ เห็นไหมตรงนั้นน่าจะเป็น องค์พระที่วัดป่าผาซ่อนแก้วนะ ก็ เดี๋ยวเรา จะไปกินข้าวเช้ากันต่อ ทางโรงแรมเขาก็มีข้าวเช้าบริการให้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังรอรถกอล์ฟเข้ามารับ
ไปกินข้าวเช้ากันค่ะ เราก็เรียกรถกอล์ฟนะคะมาที่ล็อบบี้แล้วก็ไปทานอาหารที่ชั้น2ค่ะ มีลิฟต์ด้วยจะได้ไม่ต้องเดิน เดี๋ยวไปดูกันว่ารายอาหารมีอะไรบ้าง
1 hour later.
โอเคค่ะ ตอนนี้เราออกจาก ที่พักที่ KIRIRHOM Khaokho แล้วเนาะกำลังจะมุ่งหน้าไปน้ำตกศรีดิษฐ์นะคะ ตอนออกมาก่อนออกมาจากที่พักอะฝนก็ตกปลายๆเนาะ แต่ตอนนี้คือแดดออกแล้วนี่
แดดมาแล้ว
ก็มันก็ มีทั้งฝนทั้งแดดไปเนาะถ้าใครมาหน้าฝนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าที่น้ำตก
จะมีน้ำเยอะไหม
ใช่ แต่ก็คิดว่าน่าจะเยอะแหละ
ใช่เพราะว่าเรามาช่วงหน้าฝน
ใช่แล้วค่ะ ที่เขาค้อก็มีน้ำตกเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าขับรถผ่านมาก็เห็นป้ายข้างทางว่ามีน้ำตกอื่นเหมือนกันที่ใช่ไหมไม่ใช่น้ำตกสีดิษฐ์ก็ลองแวะมาเที่ยวน้ำตกกันบ้างเนาะ จะถึงแล้วนะคะ น้ำตกสีดิษฐ์ นี่เห็นป้ายอยู่นู้นมีค่าบริการด้วยนะคะ วันนี้ที่เรามาเที่ยวก็เป็นวันหยุดนะคะตะเลิกเนาะ ก็ตามอุทยานส่วนใหญ่ก็จะเข้าฟรีนะคะ ถ้าเป็นวันหยุดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็ ถ้าเป็นวันหยุดนะคะตะเลิกส่วนใหญ่ก็จะเข้าฟรีช่วงสงกรานต์แล้วก็ปีใหม่ค่ะ ค่าอุทยานแห่งชาติอ่ะส่วนใหญ่จะเข้าฟรีก็เพื่อนๆถ้าสมมติว่ามีแผนจะไปเที่ยวอย่างเงี้ย ก็อาจจะได้เข้าฟรีกันเนาะช่วง วันหยุดอย่างนี้ ก็ประหยัดงบไปนิดนึงประหยัดงบค่าเที่ยวไปด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศข้างในน้ำตก จะเป็นยังไงบ้าง เหมือนจะต้องเดินเข้าไป สักหน่อยนะคะ มันจะมีลานจอดรถอยู่ข้างหน้า แล้วเราก็ต้องเดินเข้าไป ที่น้ำตก โอเค ตอนนี้เราก็จะถึงน้ำตก สีดิษฐ์แล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูน้ำนะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ
น้ำเยอะมาก นี่เขาก็ติดป้ายนะครับว่าห้ามลงเล่นน้ำนะ
ตรงนี้จะลงเล่นน้ำไม่ได้อะ เดี๋ยวเรา อาจจะลงไปตรงนู้นนะ เพื่อไปถ่ายรูปข้างหน้าตรงนี้เนาะ นี่ก็เป็น ทางเดินลงไปข้างล่างนะคะ ตอนนี้อากาศเป็นไงบ้างคะ
อากาศดีมากครับ
เนาะ
สดชื่นมากเลยอ่ะ
สดชื่นไม่ร้อนเนาะ
ใช่ไม่ร้อน
เพราะว่ามีแบบว่าต้นไม้ปกคลุมเยอะ
ใช่ น้ำก็ไหลแรงมากเลยน่าจะได้ยินเสียงน้ำตกอยู่เนาะ
โอเค ใช่
นี่เรากำลังเดินลงบันได <laughs> ต้องมองบันไดก่อนเดี๋ยวสะดุด ตอนนี้ก็มาถึงหน้าน้ำตกแล้วนะครับ
ภาพสวยมากเพื่อนๆไปดูกัน
ใช่ไปดูกันเร็วไปดูกัน
น้ำตกใหญ่มากเลยค่ะเพื่อน
สวยมากเลย
เราจะมา ล่าลายเซ็นทับตาแล้วก็ เอาลายเซ็น ของเจ้าหน้าที่ที่นี่นะคะ ใครยังไม่เคยดูเราก็กลับไปดูคลิปที่เราไปที่ เขาช่องลมก็ได้นะคะ เพราะว่าคลิปนั้นเราไปซื้อ หนังสือประทับตาที่นั่นค่ะ
เดี๋ยวถามเขาหน่อย
จะมาประทับตาค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ นี่ มีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ
เจ้าที่ หยิบปากการอแจกลายเซ็นเลยเนี่ย
<laughs>
แสดงว่ามีคนมาบ่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
เขา standby เตรียมพร้อมเลย
ใช่
ไปดูกันนะครับจะไปประทับตานะ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ประทับตาหน่อยครับ
นี่นะครับ หน้าพี่เกียรตินี่แหละ
ที่7มีลายเซ็นไหมครับ
มีครับจะเป็นรูปสัตว์อะเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นรูปสัตว์เดี๋ยวไปที่ศูนย์เลยนะ เดี๋ยวเอาของผมไปก่อน วับของผมธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
มี อ๋อ
ตอนนี้ ที่น้องเขาอยู่เป็นรูปนกนี่นะครับสองคนนี้ไม่อยู่สองคนนี้ลาเนาะ
ครับ อ๋อต้องไปรูปนกตัวนี้ใช่ไหมครับที่ศูนย์
ครับผม ที่ศูนย์บริการเลยครับ เดินตรงไปเลยครับ
บริการตรงนู้นใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
อ๋อโอเค
ด้านล่างเลยนะครับ ด้านล่าง
วันนี้มีลายเซ็นของ นก
มีนก
ลายเซ็นเดียวเนาะที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อค่ะ ที่เจ้าหน้าที่อีกสองท่านเขาลาหยุดนะคะ
สวัสดีครับ จะขออะไรลายเซ็นอุทยานหน่อยครับ อันนี้จะเป็นรูปนกนะฮะ
ใช่ค่ะ
รูปนก
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ
นี่ ซี่โครง เป็นโครงกระดูกของ
อ๋อกระทิง
กระทิง นี่ค่ะ โครงกระดูกของกระทิง
กระทิงชื่อ
ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
มา
เธอไปยืนเทียบข้างๆเลย
เทียบกับตัว
โอ้โห นี่แม็กสูงเท่าไหร่นะ
178
178แล้วดูกระทิงสูงมาก
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อกันแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
ที่นี่ก็มีลานกางเต็นท์ด้วยเนาะแล้วก็เป็นห้องพัก คือเพื่อนๆจะมาก็ต้องติดต่อเจ้าที่ล่วงหน้ากันก่อนนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่นี่บรรยากาศดีร่มรื่นมากเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะมาพักที่นี่ก็มาได้เลย แล้วก็เราก็ได้ลายเซ็น ของเจ้าหน้าที่อุทยานมาแล้วเนาะไปล่าลายเซ็นกับแสลมมาแล้ว
ใช่
โอเค
เดี๋ยวจะขึ้นไปดูพระตำหนักเขาค้อกันต่อ
ก็คือพระตำหนักเขาค้อก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอุทยานแห่งชาติ เขาค้อเลยนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ดู ร่มรื่นมาก ข้างบนก็เป็น ต้นสน เห็นไหม บรรยากาศดีมากเลยอะนี่ เขาก็แบ่งเป็นโซนเป็นล็อกเนาะ คือถ้าใครมาก็ จับจองพื้นที่กันเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าจะมี ไฟด้วยนะตอนกลางคืนก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมืดค่ะ
ใช่
ก็ถ้าใครไม่ได้มาพักก็มาแวะถ่ายรูปกันก็ได้ เพราะว่า ถ่ายรูปกับต้นสนก็สวยเหมือนกัน มีห้องน้ำตรงนั้นด้วยค่ะ ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆเลย ถ้าใครจะมากางเต็นท์อยู่ตรงนี้ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไป ขึ้นไปที่พระตำหนักเขาค้อกันต่อเนาะ นี่ทางขึ้นเขาพระตำหนักค่ะ ที่เราบอกนะว่าออกมาจากอุทยานแห่งชาติเขาค้อแล้วก็ ขึ้นไปเขาพระตำหนักอีกนิดนึง ทางก็จะเป็นทางชันนิดนึงเนาะ เขาพระตำหนักอีก3 กิโลเมตร ตอนนี้เราก็ถึงที่พระตำหนักเขาค้อแล้วนะ อ๋อ ทางขึ้นทางลงคนละทาง
คนละทาง แยกกัน
พระตำหนักเขาค้อก็จะเป็นสวนสนอย่างเงี้ยนะสนต้นสนเยอะมาก พระตำหนักเขาค้อค่ะ เดี๋ยวเราจอดรถไว้ก่อนเนาะ เหมือนทางขึ้นทางลงจะคนละทางกันนะคะพระตำหนักเขาค้อเหมือนจะขึ้นเลนเดียว
ใช่ เป็นวันวีนะ
ใช่แล้ว
ไปเดี๋ยวลงไปดูกันดีกว่า
โอเคค่ะ ที่นี่มีลานกางเต็นท์ด้วยนะ ไปดูกัน
มานอนที่นี่1 คืนอายุยืน1 ปีนะครับ
แล้วให้นอนที่นี่10 คืน
10 ปี
โอ้โห
ไป แต่ลมเย็นมากเลยอะ
ใช่ แล้วข้างหน้าคือวิว
วิวน่าเป็นวิวเห็นเขาค้อ
เขาค้อ และ กับวิวพระตำหนักเขาค้อที่ อลังการ
ทริปนี้พวกเราปักหมุดทริปก็ขอลาไปด้วยบรรยากาศบนพระตำหนักเขาค้อนะครับ
ค่ะแล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตรงนี้ให้พวกเราด้วยนะ แล้วก็วันนี้ไปก่อนละค่ะบ๊ายบาย